นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
พี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหากวนใจทำนาหว่านแห้งครั้งใดวัชพืชกวนใจทุกทีหยุดหยุดหยุดวัชพืชในนาหว่านแห้งใช้ไนซัดไนซัดสารกำจัดวัชพืชประเภทคุมวัชพืชหรือการคุมหญ้าไนซัดใช้คุมหญ้าในนาหว่านแห้งคุมหญ้าได้หลายชนิดทั้งหญ้าใบแคบและใบกว้างไนซัดสารที่คุมรอฝนได้นานใช้น้อยกว่าสามารถคุมหญ้าได้พื้นที่มากกว่าคุมหญ้าได้หลายชนิดกว่าคุมหญ้าได้นานกว่าทำนาข้าวหว่านแห้งปลอดหญ้ากวนใจชาวนาไร้วัชพืชกวนใจเมื่อใช้ไนซัดไนซัดผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสิงห์เจ้าพระยาหาซื้อได้ที่ร้านแม่โจ้เกษตรจันทร์บ้านแพทย์โทร
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สาม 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 แปด แปด สี่